เรามาว่ากันด้วยคำสั่ง selection box กันนิดนึงนะครับ เป็นข้อมูลว่าเวลาทำงาน เดี๋ยวผมจะปรับไปที่ view perspective จาก view perspective ให้เป็น view orthographic นะครับ เพื่อการทำงานจะได้ง่าย แล้วก็หมุนเข้ามุม สาม มิตินะครับ คราวนี้ผมจะซูมไปที่ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะต้องการแก้ในบางส่วนที่งานที่เราทำไปแล้วต้องการ แก้ส่วนงานโครงอลูมิเนียม mullion และ mullion ตรงนี้นะครับ เช่นจะเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นประตูเนี่ยนะครับ เราก็ทำการลากครอบในวัตถุนะครับ ที่เราจะต้องการแก้ จากซ้ายไปขวาให้โดนเฉพาะที่เราต้องการนะครับ อันนี้เป็นประเด็นนะครับ เลือกจากซ้ายไปขวา ถ้าเลือกจากขวาไปซ้ายจะโดนทั้งหมด แล้วมันจะมีปุ่มนะครับที่หัวข้อ modify and multi selection จะมี หัวข้อที่เลือกว่า selection box พอสร้างหัวข้อ selection box ปุ๊บเนี่ย สาม ดี view เราก็จะเป็น view ที่เราจะเข้ามาทำงานเฉพาะส่วน เช่น ยกตัวอย่างจะต้องการแก้ แก้ตรงนี้นะครับ อ่าเพิ่มแก้ตรงนี้ให้เป็น ข้อสุดท้ายให้เป็นประตูนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เราก็จะเข้าไปแก้ได้นะครับ เรากดแท็บเข้าไป เราไป selection ตรง mullion ต่างๆ ที่เราจะต้องแก้ สมมติจะ delete ออกนะครับ แล้วก็ delete เอ่อ segment ของตัวที่เราแบ่ง ตัวประตูไว้ในลักษณะนี้ เราก็ลบออกได้ แล้วเราก็ไป select ตัวที่เป็น panel นะครับ กดแท็บไปเรื่อยๆ กระทั่งเราเจอ panel เราก็ไปเปลี่ยนเอ่อ door ตรงนี้นะครับ ให้เป็นเอ่อยกตัวอย่างให้เป็น curtain wall double glass ก็เลือก เขาก็จะเอา curtain wall double glass มาใส่ ดังนี้นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ช่วยการทำงานนะครับ